ต้องการจะแบบมันเป็นอัลบั้มที่บอกให้ทุกคนรักตัวเองแล้วก็แบบเป็นตัวเองเต็มที่เลยค่ะแล้วรับรองว่าคุณจะมีความสุขแน่นอนจากอัลบั้มนี้
ก็ congratulations นะครับกับอัลบั้มใหม่นะครับผมจากน้องชายคนนี้ครับ
เพราะว่าฉันไม่เหมือนใคร หาแบบนี้ไม่ได้หรอกที่ไหน ถ้าปล่อยให้ฉันไประวังจะเสียดายนะ
มันไม่ได้อยู่ในคิวนี่สิ่งเนี้ย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ออนพาทุกคนมาอยู่ที่งาน Let We Be Your Girl ALBUM LAUNCH PARTY นั่นเองค่ะ เป็นปาร์ตี้ของ วี วิโอเลต จะบอกว่างานน่ารักมาก ๆ เลยนะคะ อัลบั้มนี้นะคะชื่อว่า Your Girl จะบอกความพิเศษของเขาคือเป็นอัลบั้มเพลงไทยครั้งแรกของ วี วิโอเลต วอเทีย ถ้าทุกคนจำได้นะเมื่อปี 2020 เนี่ยเขามีอัลบั้มชื่อ Glitter and Smoke นะคะ ซึ่งเพลงดังของเขาคือเพลง Smoke ทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นเพลงอังกฤษ แต่รอบนี้คือครั้งแรกเลยทุกคนที่เป็นเพลงไทยทั้ง 10 เพลง และแต่ละเพลงนะก็คือความหมายดีมาก เหมาะกับผู้หญิงสวยและโสดมากอย่างเราอาแกงตัวเองแหละหนึ่ง <laughs> โอเคค่ะทุกคนงั้นเดี๋ยวออนพาทุกคนเข้าไปดูบรรยากาศในงานกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างตามไปดูกันเลยค่ะมาในงานนะคะน่ารักมาก ๆ เลย ตอนนี้นะคะก็มีทั้งสื่อแล้วก็แฟนคลับ จะบอกว่าแฟนคลับเนี่ยคือผู้โชคดี 150 คนที่ได้มา Exclusive Party วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน
อัลบั้มล่าสุดของวีนะคะ Your Girl นะคะ เป็นอัลบั้มเต็มอัลบั้มไทยอัลบั้มแรกก็ฝากไปฟังด้วยนะคะ ก็ปล่อยแล้ว <laughs> ทุกแพลตฟอร์มเลย หวังว่าหลาย ๆ คนจะชอบกันเพราะวีรู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่ต้องการจะแบบมันเป็นอัลบั้มที่บอกให้ทุกคนรักตัวเองแล้วก็แบบเป็นตัวเองเต็มที่เลยค่ะแล้วรับรองว่าคุณจะมีความสุขแน่นอนจากอัลบั้มนี้ ผู้หญิงพลังหญิงค่ะใช่ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ก็ตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าปกติส่วนใหญ่พี่วีจะร้องเพลงภาษาอังกฤษใช่ไหมแต่เวลาพี่วีร้องเพลงไทยก็มีเสน่ห์มากๆก็อยากฟังครับแต่อันนี้ไปได้ฟังทั้งอัลบั้มเลยก็น่าตื่นเต้นครับผม ก็ congratulations นะครับกับอัลบั้มใหม่นะครับผมจากน้องชายคนนี้ครับ
ตอนนี้นะคะเราก็ได้มาเจอกับแฟนคลับกลุ่มแรกของพี่วีแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเขารู้สึกยังไงบ้างที่จะได้มาเจอพี่วีวันนี้ไปดูกันเลยโอ้โหรู้สึกยังไงบ้างค่ะที่จะได้มาเจอวีวิโอเลตตัวเป็นๆแล้ว
ดีใจค่ะตื่นเต้นใช่ค่ะ
ได้ข่าวว่าเราก็คือผู้โชคดีจากการลงทะเบียนด้วยใช่ไหมก็คือจะได้มาทำอะไรบ้างในงานนี้
ได้ฟังแบบที่มาของเพลงแต่ละอัลบั้มอะไรอย่างเงี้ย
สมมติพี่วีดูกล้องเราอยู่อยากบอกอะไรกับพี่วีบ้างวันนี้
ติดตามผลงานอยู่ตลอดครับ ดีใจที่เจอเสมอครับ
จะคอย support ตลอดไปนะคะ
ค่ะก็ดีใจที่เจอคุณวีค่ะ
รู้สึกว่าเขาแบบ positive บวกตามมาตั้งแต่รายการคนขอแมว เป็นรายการวิทยุ ตอนที่ประกวด The Voice อาจจะยังไม่ค่อยได้ติดตามขนาดนั้น แต่พอมาเริ่มจัดรายการวิทยุได้แบบมีโทรคุยในรายการอะไรเงี้ย รู้สึกว่าน้องเขาแบบมีความคิดบวก แล้วก็ให้กำลังใจกับแบบแฟนคลับเยอะ จะเป็นแฟนคลับที่ดีตลอดไป จะติดตามทุกงานเพลงแล้วก็จะไปหาเท่าที่ทำได้
ดีใจนะคะที่แบบน้องวีประสบความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งแล้วก็ คือพวกเราทีมงานเนี่ยก็คือแบบไม่ใช่แค่ทีมงานอย่างเดียวก็คือแบบเราแฟนคลับเรา The Water นะคะก็รู้สึกว่าดีใจในการประสบความสำเร็จของวีแล้วก็การที่แบบวีก้าวไปอีกขั้นหนึ่งซึ่งแน่นอนว่าวีจะไม่ได้หยุดที่ตรงนี้แน่นอนวีจะต้องแบบเก่งขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีผลงานให้เราติดตามขึ้นเรื่อยๆซึ่งแน่นอนว่าเราทีมแอดมินแล้วก็ The Water ก็ยังคอยอยู่เป็น backup ให้วีเสมอค่ะและครอบครัวเราก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใช่ค่ะ
อยากจะขอบคุณนะคะที่เป็นแบบแรงบันดาลใจดีๆให้หนูเพราะหนูก็ติดตามตั้งแต่เรียนมัธยมจนนี้ก็คือเรียนจบมหาวิทยาลัยแล้วก็แบบกำลังจะไปทำงานแล้วใช่ค่ะ
ในอัลบั้ม Your Girl ของพี่วีเนี่ยค่ะ ชอบเพลงไหนที่สุด
ชอบเพลง Toxic ค่ะ
ทำไมอะทำไมชอบ Toxic
เพราะว่าไปงานคอนเสิร์ต Octopop มา แล้วแบบว่าพี่วีร้องให้ฟังเป็นครั้งแรกเลย ใช่
เป็นยังไงบ้างคะพี่วีร้อง
เพราะมากค่ะแบบว่าขนลุกคือคนที่ยืนข้างๆก็คือทุกคนยืนฟังแล้วขนลุกกันหมด <laughs> ใช่แล้วแบบเพลงมันกระแทกใจมากชอบ
ถ้าเราเป็นแฟนคลับตัวจริงอะพี่วีเขาจะมีท่าที่เป็นแบบ เอกลักษณ์ของพี่วี ถ้าเราเป็นแฟนคลับเขาอะเราต้องเต้นได้ แล้วชุดเราวันเนี้ย คือได้เลยอะคือพร้อมอะนิดนึงละกันนะยังไงนะเออ
มาทำอะไรในบ้านวีอะ สวัสดีค่ะ VioletteWautier ค่ะ ค่ะแป๊บนึงนะคะ ขอเก็บของก่อนเปิ้ลเมื่อกี้ไปช้อปปิ้งที่สยามมา ไม่
โอเค ไม่แบบตะโกนแต่ เอ้ย
Oh, my bags are packed. I'm ready to go. I'm standing here outside your door. I hate to wake you up to say goodbye. หันมาอยู่ใกล้ เธอ
ขอบคุณนะคะ มันไม่ได้อยู่ในคิวนี่สิ่งเนี้ย โจทย์ของเราในวันนี้ไม่ยากเลย เมื่อกี้เราได้ฟังอัลบั้ม Your Girl ไปแล้ว วีมี เนื้อเพลง Your Girl อยู่ในมือค่ะ ให้สื่อสารกับวีด้วยเนื้อเพลงนี้ ใช่ปะถูกปะโจทย์ ใช่ โอเคค่ะ
เพราะว่าฉันไม่เหมือนใคร หาแบบนี้ไม่ได้หรอกที่ไหน ถ้าปล่อยให้ฉันไประวังจะเสียดายนะ เพราะว่าฉันน่ะไม่เหมือนใคร น่ารักแบบนี้มีที่ไหน โปรดอย่ามองข้ามไป ถ้าไม่รักแล้วเธอเสียใจ บอกให้เลย
เออ
ก็เพราะเธอเนี่ย เข้ามาทำให้อะไรอะไรมันช่างดีกว่า แล้วเพราะเธอฉันไม่ต้องการอะไรอะไรไปมากกว่า ตั้งแต่มีพี่วีแบงค์มีความสุขครับ
ขอบคุณค่ะ
ปีนี้ในงาน Exclusive Party เราได้ของจากพี่วีด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วครับผม
ตอนนั้นเราร้องเพลงอะไรนะคะ เราแบบสื่อสารเพลงอะไรกับพี่วีนะเมื่อ
ตอนนั้นสื่อสารเพลงตั้งแต่มีเธอฉันมีความสุขไปครับผม เพราะว่าเป็นเพลงที่เจ้าตัวบอกเองว่าความหมายมันตรงตามเนื้อเพลงเลย เพราะฉะนั้นก็เลยบอกตามเนื้อเพลงไปเลยครับอยากจะบอกว่า แบงค์และทุกคนเนี่ยรอ support พี่วีอยู่ตลอดครับผม
อยากบอกว่าน้องวีเก่งมากๆ คือติดตามน้องวีมาตั้งแต่ The Voice อะค่ะ แล้วก็คือแบบว่า เออใช่ แล้วก็รู้สึกว่าน้องเก่งขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็รู้สึกว่าแบบเป็นกำลังใจให้ตลอด อยากให้น้องวีแบบว่าเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ บินขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมีทุกคนอยู่ support เสมอค่ะ
ก็ชอบพี่วีมากติดตามตั้งแต่ The Voice เลย แล้วก็ชอบมาตลอดตามมาโดยตลอดเคยแบบซื้อบัตรคอนเสิร์ตที่มันหลาย ๆ วงเพื่อไปดูพี่วีคนเดียว ก็รู้สึกว่าชอบสไตล์เขาแล้วก็ชอบเสียงที่มันแบบมีเอกลักษณ์มากคือหลับตาฟังก็รู้เลยว่าเป็นเสียงของพี่วี
วีไม่รู้ว่าเพลงวีอะช่วยหรือฮีลหรือเป็นอยู่เป็นเพื่อนทุกคนได้มากขนาดไหน แต่ว่า ขอบคุณที่ ให้วีและเพลงของวีเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตวีรู้สึกเป็นเกียรติมากๆแล้วขอบคุณมากๆที่แบบ มาหากันในวันนี้ เออขอบคุณมากๆเลยอะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้วีวันที่วีท้อวีก็จะรู้สึกว่า จะเป็นไลฟ์ขอกำลังใจอยากได้ความรัก และทุกคนก็มอบให้เสมอ ขอบคุณมากๆค่ะ
และนี่นะคะก็คือบรรยากาศของงาน Let We Be Your Girl Album Launch Party นะคะ ที่บอกเลยนะคะว่างานนี้จัดน่ารักมาก ๆ ทั้ง Exclusive Party นะคะ และเมื่อกี้เพิ่งจบไปก็คือมินิคอนเสิร์ตของพี่วีนั่นเองค่ะ บอกเลยนะว่าตอนนี้ออนอะหูเคลือบทองเรียบร้อยเพราะว่าทั้ง 10 เพลงของเขาดีทุกเพลงเลยค่ะทุกคน รวมๆงานวันนี้นะคะ ก็คือสนุกมาก ๆ เลยค่ะทุกคน แต่ถ้าอยากรู้นะคะ ว่าครั้งหน้าเราจะพาไปสนุกงานไหน หรือว่าคอนเสิร์ตที่ไหน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วเจอกันครั้งหน้าค่ะบ๊ายบาย